ค่ะสองคนผัวเมียนะคะ วันนี้วันฮาโลวีนนะคะ ก็จะแต่งตัวแบบดำๆหน่อยนะคะ
ธีม
ตาช้ำๆหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้พามา Bluekoff นะคะ กาแฟนะคะ ไปเลยค่ะ
กาแฟ ไปครับ พอดีเลยคนไม่ค่อยเยอะ
ค่ะเข้มหน่อยนะคะ
สั่งอะไรครับวันนี้
เอสเปรสโซ่ค่ะ
มานี้
เมื่อเช้าดกไปแล้วนิดนึง
ก็คือ Bluekoff นะครับเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งครับที่มีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะมากๆครับแล้วก็เขาก็มีแบบนี่ฮะเป็นร้านนี้เลย ก็มีเมล็ดกาแฟขายด้วยนะครับแล้วก็สไตล์ร้าน รักน่ารักครับ หัวซองด้วย
กินไหมหนูจ๊ะ
ยัง เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน นะครับ เครื่องบดกาแฟนะครับ เมียเป็นไงบ้างครับ
โคตรหอม หอมมากเลย
มันหอม
อร่อย
ให้เลือกเยอะครับนี่เป็นเมล็ดกาแฟไทยนะครับ แล้วก็มีเมล็ดกาแฟนอกอันนี้ก็จะเป็นคั่วกลาง คั่วค่อนเข้มค่อนเข้มนะ ก็จะมีนี่เป็นพรีเมียมผมจะชอบตัวนี้
อันนี้เรากินตลอด
ใช่ครับอร่อยจะออกหอมเป็นช็อกโกแลต มีถั่ว หน่อยๆแล้วก็มีความแบบ sweet หอมเป็นนม อร่อยครับ อันนี้นะครับใครก็มาซื้อได้ส่วนประมาณก็200กว่าบาท ก็200กว่าบาทประมาณ250กรัมก็ชงได้อยู่ประมาณ10กว่าแก้วนะครับ ชงได้ เยอะครับ เยอะไปหมดเลย กาแฟบราซิลก็มี ไหน เดี๋ยวก็จะไปเก็บบรรยากาศนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะครับ รูปคุณภรรยามาให้ รูปแฟนเพจได้ไปดูด้วยนะครับภรรยาก่อนอ้วนๆขึ้นจักหน่อยครับตอนนี้อวบอึมอวบอึม ครับร้านนี้ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟที่ ดีมากๆครับเป็นยังไงครับเมีย
อุ้ยอร่อยมากอร่อยมากค่ะ
หอม นะครับ
หอมหอม
เดี๋ยวดมกันเมียยังเหม็นกว่ากาแฟครับผม
หอมกาแฟ
<laughs> ว้าวกำลังไล่น้ำครับ บรรยากาศร้านนะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ นี่ครับ ถ่ายกับผี <laughs> ก็ฝากร้าน Bluekoff ไปด้วยนะครับอยู่ที่ถนน
หน้าเมืองค่ะ
หน้าเมืองนะครับอยู่ทางเยื้องๆมาทางบึงแก่นนครหรืออะไรนะ
ขอนแก่น สนามบินแก่นนคร
สนามกีฬานะครับ
สนามกีฬา
จังหวัดขอนแก่นนะครับก็อย่าลืมมากินกาแฟดีเมล็ดกาแฟเยอะครับก็ดีแล้วก็ซื้อเมล็ดกาแฟมาทำเองก็ได้ครับ
กาแฟดีมากนะคะ ดี
ฝากร้าน Bluekoff ไปด้วยนะคร
ด้วยนะคะ
ับ